สอนแยกร่างภายใน 3 นาทีด้วย Photoshop ไป เราต้องการรูปนี้นะ เอามารวมกัน 3 คน แต่ทีนี้ เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง เรายืนถ่ายแล้วให้นางเอกนางแบบเปลี่ยนที่นั่งปุ๊บปุ๊บแต่ตัวเราอยู่เฉยถ่ายแชะแชะแชะไปเลยมือนิ่งๆนะถ่ายแชะแชะแต่แน่นอนล่ะมือเรามันไม่นิ่งเนาะไม่น่าวางไม่เป๊ะเป๊ะเพราะฉะนั้น เราต้องเอา3รูปมารวมกัน เดี๋ยวเราจะจับเวลา 3 นาที สตาร์ท โอเคสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมี3รูปที่เราต้องการนะที่จะรวมเป็นรูปนี้ โอเค เราลากมาลงก่อนทีละรูป ลากลงเลย ปึ๊บ ผมทำแบบว่าก็ Copy layer นะ อันนี้ไว้ Copy layer หรือ Ctrl J ก็ได้ ผมนี้ลากมาลงต้องลากเป็น ตัวใหม่นะแล้วค่อย นี่ด้วยแล้วก็ selection ไม่ใช่ select ก็ลากมาลงที่รูปเดียวกัน เอาขอบไปแปะแปะให้ชนให้มันพยายามใกล้สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ลากอีกรูปมา โอ้ยมือไป double click ทำไม ว้ายเสียเวลา อ่ะ ลากมาลงตรงนี้ให้เป็นรูปใหม่ก่อน แล้วก็ พอเร่งแล้วก็มือก็รวนเนาะ ไปที่ Copy Layer แล้วก็ ลากมาเหมือนเดิม ลากมาที่รูปที่ต้องการ แปะซ้ายขวาแปะล่าง ให้ตรงกันโป๊ะโอเค ได้แล้วถัดไปกดคลิกรูปแรกก็ชิปค้างไว้แล้วมากด รูปสุดท้าย ไปที่ Edit ต่อด้วย Auto Align Layer ตั้ง Auto เลยโอเคไป ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วต่อในหลังต่อไปจะเห็นนะว่ามันอันนี้ สังเกตไหมมันจะโดน crop ไปแต่ภาพเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา crop รูปก่อน รูปไหนที่มันโดนตัดเยอะสุด อันนี้อ่ะผม crop มาเลย ถึงประมาณนี้ หมุนมาประมาณนี้ โทษโทษมือถือหล่น อ่ะ crop รูปเสร็จละ ไม่น่าจะมีรูปแบ่งละทีนี้ก็มาเจาะรูรูปกันโดยใช้ layer mask รูปนี้อยู่บนสุดนะ ผมก็ใช้ตัวนี้แล้วมันเลือกสีดำ ผมก็กดตรงนี้ gradient ให้มันไล่ระยะแล้วก็ใกล้ๆจึ๊บ หายละมันจะไปโชว์ข้างล่างรูปนี้เหมือนกัน รูปนี้ก็ใช้เครื่องมือเดียวกันเจาะรู แล้วก็เลื่อนมาปุ๊บเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ทันเวลา42วินาที ได้ละได้รูปที่ต้องการละเสร็จแล้วก็ export ได้เลย สวยเปล่าเนียนกริบไม่มี ไร้รอยต่อทอเต็มผืน <laughs> เสร็จแล้วลองทำดูนะ โอ้โทรศัพท์มาพอดี